เลยนะคะ
โอเค สวัสดีครับทุกคนครับผม Big Autobigcar นะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมา ร้าน แต่งรถตู้ร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้าน ทำถุงลม ทำให้มันขึ้นลงได้นะ เดี๋ยวมาดูกันครับ มาดูกันครับ นี่เลยคันที่พูดถึงนะครับ คันนี้เป็นคันที่แต่งแล้วสามารถ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ อันนี้เป็นรถของร้านพิสิทธิ์นะฮะ อยู่ในหมู่บ้านรักไทยซอย 4นะ พูดชื่อไปอาจจะมี รู้จักกันอยู่แล้วเนาะ รถพิสิทธิ์นะครับ นี่ก็เป็นแม็ก18นะ <coughs> เนี่ยลงแล้ว
แจ้งเข้ามาเนาะว่า
ทรงสวยๆ เดี๋ยวเรายกขึ้นยกลงกันดีกว่า มาฮะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลจ้าถ้าเกิดว่าเป็นกล่องเล็กเนี่ย มีหนึ่งแผง
นี่
นะคะกล่องเล็ก480 บาท
เอาลงแล้วลงสุดเลย
มันจะมีอยู่
อ๋อ
แผงละ
แล้วอันนี้ปั๊มมันปั๊มตลอดป่ะ
ปั๊มปั๊มปั๊มไม่ตลอดอะไรอ่ะ
ไม่พี่
อ๋อ
<laughs> ไม่
เราเอาแค่เนี้ย
เราสัมภาษณ์ไง
ปั๊มตลอดมันไม่ปั๊มตลอดมีสวิตช์ตัดต่อมีสวิตช์ตัดเวลาลม ขึ้นไป150ก็เต็มรอต่ำกว่า120มันก็ปั๊มเอง
อ่ะแล้วถ้าดับอย่างเงี้ยแล้ว
ก็มีสวิตช์ปิดเปิดทั้งหาก
ไม่มันสามารถขึ้นลงได้กี่รอบหลายรอบอยู่ใช่ป่ะ
ได้หลายอยู่
ก็คือไม่ต้องสตาร์ทรถ
ไม่ต้องสตาร์ทรถแต่เวลาเราจะปั๊มลมเราสมควรที่จะต้องสตาร์ทรถ เพราะว่าปั๊มมันกินกระแส
อืม
ประมาณนี้
แล้วอายุการใช้งาน ถุงลม
ก็อย่างน้อยถ้าขึ้นของใหม่เลยก็มี3-4 ปีขึ้นอ่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอก
อุปกรณ์ที่จะเสียมากที่สุดคือ
พวกวาล์ว มันจะมีการซึมการรั่วที่วาล์วเฉยๆพวกสายพวกถุงยาวอ่ะ4-5 ปีอ่ะเหมือนยางรถยนต์นั่นแหละ
อืม
เออไม่แตะ
ก็ เสียแค่วาล์ว
ใช่
แล้ววาล์วแพงไหม
วาล์วหนึ่งชุดหนึ่งก็เท่าไหร่วะ สาม สองสามพันกว่าบาท
อ๋อ 2-3 พัน
สี่วาล์วเออมันเราสี่วาล์วไงสี่วาล์ว
แล้วชุดหนึ่งใส่อย่างเงี้ยฮะ เท่าไหร่
ประมาณ38,000
38,000ทั้งคัน
ใช่
อันที่เขาใส่กันแพงๆ7-8 หมื่น
ก็มันอยู่ที่ของด้วยแล้วแต่ลูกค้าจะ
แล้วแต่ลูกเล่น
ติดตั้งเราจะชอบแบบไหนกี่วาล์วปั๊มลมกี่ตัว อะไรประมาณเนี้ย
กี่วันเสร็จ
อย่างน้อยต้องมีสองอ่ะ
อ๋อ 2 วัน
แล้วเราทำงาน มาเนี่ย2 วัน3 วันแหละ
รับการรับประกัน
เราประกันปีหนึ่งอ่ะสบาย
สบายๆเลยเพราะส่วนมากก็ไม่มีอะไรเสียแล้วของใหม่อยู่แล้ว
ไม่มีอะไรของใหม่อยู่แล้ว
2 วันเสร็จ อันนี้วันช่วงมันนิ่มไหม
นิ่มไหมโอ้ยนุ่มกว่าแหนบเดิม นิ่มกว่าแหนบเดิม
อันนี้คือถอดแหนบออกเลย
เอาเหลือ ถอดแหนบแล้วเซ็ตใหม่
ก็เหลือแค่รอไอ้ ไม่กี่เส้น
เหลือของเดิมมีอยู่เส้นเดียว
เส้นเดียวแล้วก็ใช้วาล์วไอ้ถุงลมรับน้ำหนักเอา
ถุงลมน้ำหนักแล้วก็มีแหนบรองช่วยประคองของทางร้านเราอะแหละ
แล้วถ้าเขาไม่ติดเนี่ยมันต้องจองไหมหรือว่า
ก็ต้อง โทรบอกเราก่อน ต้องโทรบอกเราก่อนเพราะว่าถ้าไม่โทรบอกเราเนี่ย
ทานก่อนนอนเม็ดนึงนะ
เราจะเตรียมของไม่ได้มันจะช้าเพราะเราทำงานคนเดียว
อือฮึ
ที่ทานก็คือมีกล้ามเนื้อก็คือขาอ่อน
ประมาณเนี้ย
แล้วก็
แรง
ถ้าเขาอยากจะมาลองรถพี่เนี่ย
อย่างอื่นอีก
ลองทดเรา test ได้เลย
ออกมา test ได้เลยเนาะ
เช็คได้เลย
โอเคเดี๋ยวทิ้ง
ชอบแบบไหนทำได้หมด
มีเบาหวานความดัน
เบอร์โทรไว้
ขอให้บอกเรา
อยู่ด้วยไหมคะ
ได้ตลอดเนาะ
ได้ตลอด
เพราะว่าส่วนมาก
มีวันหยุดไหมพี่หรือว่าแล้วแต่วันรับงาน
เป็น
แล้วแต่
แล้วแต่เรารับงานนะ
ไม่มีหยุดเลยแล้ว
บางทีก็ไปรับงานต่างจังหวัด
ใช่
คะ
ก็จริงๆก็จันทร์ถึงเสาร์มาได้เลย
ได้เลยอาทิตย์ก็ทำแต่มีงาน
ก็บางทีไปรับงานไง
ไม่ได้ไปส่วนมันก็ไม่มีอยู่แล้ว
เหรอ
เป็นยังไงหรือว่าสงสัยอะไรเนี่ย
โอเค ได้ขอบคุณมาก
กลับเข้ามาสอบถามหรือว่า
ไปดูระบบข้างในกันดีกว่า
ทางบริษัทได้นะคะ
เนี่ยเราจะมี พวกเนี้ย
จ้ะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่
มีรีโมท
ให้พรุ่งนี้นะคะ
มีสวิตช์ปิดเปิดมีรีโมทให้นี่รีโมทมีรีโมท
อืม
แล้วแต่เราจะขึ้นแบบไหน ถ้าตัวนี้มีเกดิจิตอล
สวัสดีค่ะ
นี้ถุงลมลงหมดนี่25แล้ว
อือฮึ
นะเราติดเครื่องก่อน
อ๋อแล้วก็ปั๊ม
เราจะขึ้นไปลงยังไม่ปั๊มตอนนี้ยังไม่ปั๊มลมยังไม่เหลือ120
โอเค จะถ่ายตอนยกยกเลยพี่
ยกหลัง
ยกหลังยกหลัง อันนี้ยังไม่ได้ปั๊มเนาะ
ยัง
อยากเตี้ยอยากสูงเนี่ยมาเลย
อะไรมันปั๊มได้ปั๊มปั๊มลม
ก็ไม่ดังมากนะ
อย่างมาก ความสูง
โอ้
ความสูงเป็นไง
โคตรสูงเลยอ่ะ
ยกได้เอง100
ยกได้อีกด้วย5 นิ้วอ่ะ
สูงต่อลมตอนนี้40-50 ปอนด์
50 ปอนด์ก็ยกได้
ลงได้แต่มากส่วนมากลมเราจะใช้วิ่งงานก็ปกติประมาณ30วิ่งลมอยู่ประมาณ30เนี่ยลมลง
เวลาลงเสียงก็จะดังนิดนึง ก็สนุกดี อันนี้ก็จะมีเกบอก เป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยก็ดูสวยนะ
เนี่ยเดี๋ยวเวลาพอลมตัดปุ๊บมันก็จะมีวาล์วที่5ตัดลมทิ้งไม่ให้ลมมันค้างหัวลูกสูบ
อ๋อก็เป็นระบบ
แล้วป้องกันไม่ให้วาล์วแบบตัดลมตัดไอ้น้ำไอ้น้ำไม่ให้มันขังในถังอ่ะ
ป้องกัน อ๋อ
วาล์วมันได้ไม่สะอาดไม่สกปรก เนี่ยเราจะเต็มละแป๊บเดียว ของเราอ่ะ
อันนี้มันสวิตช์อะไรบ้างพี่
อันนี้สวิตช์ยกไง เราใช้แบบนี้เราไม่มีสวิตช์ไอ้ตรงรุ่น ไม่มี
อ๋อไม่ไอสามตัวนี้มันใช้งานยังไง
มาละ สามตัวนี้ก็คือยกคู่ยกคู่ยกคู่ลงคู่ เนี่ยตัวเนี้ยยกคู่ลงคู่
อ่า
ยกซ้ายยกขวา ยกซ้ายลงซ้ายลงขวา
อ๋อ
มันจะแยกทีนี้เวลาพอลมเต็มแล้วตัดแล้วปล่อยลมทิ้ง
ไม่ให้ลมค้างท่อ
ไม่ให้ลมค้างสาย ประมาณนี้
แจ๋วเลยพี่38,000อันนี้คือชุดเริ่มต้น
เริ่มต้น
ถ้าใครอยากได้วาล์วไอ้นู่นนี่นี่เพิ่มก็เพิ่มไป
ก็ อยู่นิดๆหน่อยๆแล้วแต่ชอบแบบไหน
สวยเลย โอเคขอบคุณมากครับพี่สิทธิ์
ครับครับ
อยู่หมู่บ้านรักไทยนะมากันได้นะทุกคน หมดอะ38,000ก็น่าสนนะ
ประมาณนี้หลังอย่างเดียวอะ
แล้วหน้าล่ะ
หน้าก็ใส่หน้าโอ้หน้าด้วย50,000กว่า แต่หน้าไม่อยากจะทำเนี่ยมันมีปัญหาว่าจุกจิก ไปแล้วไม่ค่อยจบ
อ๋อ
หน้ามันจุกจิกแล้วใส่สปริงก็แค่10,000เดียวเองสปริงเตี้ยเตี้ยสุดเลยอ่ะ
มันก็ขึ้นไม่ได้สิพี่
ก็ไม่ได้มันก็อยู่เตี้ยอยู่งั้นแหละมันขึ้นลงไม่ได้
อ่ะมาดูภายในของพิสิทธิ์กันบ้างนะครับ หลังคาก็แต่งแบบ กึ่ง VP มาแล้วนะฮะมาชมกัน ปอกก็เป็นเอาพาร์ทนะ นอกจากเตี้ยสุดๆแล้วก็ มีภายในที่สวยหรูด้วยพร้อมเครื่องเสียงนะฮะ ประมาณนี้ฮะชมๆถ้าถูกใจก็ไปดูรถพิสิทธิ์ได้ที่หมู่บ้านรักไทยนะครับผม